อยู่ที่พี่ผลอะ ไปเราไปกันได้แล้ว
แม่จ๋า เราแล้วจ้ะแม่จ๋าเดี๋ยวถ่าย
แถวอยู่ฝั่งไหนแถว
แถวทางนี้แถวนี้
แม่วรนันท์ สองกุหลาบเยอะๆคนนี้
ไปรับมาเองกับมือเลยนะเนี่ย
ไปรับมาเองกับมือ
ขอแม่นครสวรรค์ถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
ไปเข้าไปเลยค่ะ
ฝากพี่ต่อยส่งได้นะคะค่ะตรงไหนดี
แถวไปตรงนั้น
ค่ะ
วนไปนู่นเลยค่ะ
เรื่องเขาเราจะกลับยังไง เราไม่มีรถเราจะกลับยังไงก่อน
ตอนนี้นุกเลยไม่ออกนุกตอนนี้เลยไม่ออก
รถหนูจอดโรงแรมดี รถล็อกไม่ได้
ครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะ
จ้า เซลฟี่เหรอเซลฟี่เหรอ
อย่างนั้นหมอก็ไม่มีสิทธิ์ไป ไม่มีสิทธิ์ไปไม่มีสิทธิ์ถ่าย
ไม่นานไม่นาน1 2 3ค่ะ1 2 3ค่ะ3ค่ะแล้วก็เข้าไปเลย
ให้ถ่ายแม่ไป
ตายแล้วแบ่งปันนะ โอ้ตายลืมนะ
ไหนแม่ไม่เคยเห็น
นี่ไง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 นี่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 
เขาคนเดียวพอแล้วมั้ง
นี่
ดูดิ
เนี่ยนะ
ทั้งหลายเขา
เนี่ยนะลูกชายแม่เนี่ย
ไม่เปิดโอกาสให้เลย
รถเขาจะไปแล้ว
ขออนุญาตหน่อยนะคะ อย่าไปเบียดรถเขา ขออนุญาตนะคะ
ถ่ายวิดีโอนะคะถ่ายวิดีโอเหรอค่ะ นี่ก็เข้าไปไม่ได้นะ พอใจยัง หันมาแม่หันมา เดี๋ยวไรอันเดี๋ยวแม่ไม่ได้เข้าหน้าเวทีเลย จะเห็นไหมน่ะ103คน
เห็นหน้า
บอกให้ใหม่เขาถ่ายรูป
ไม่เยอะไป ไม่กี่คนนี่หว่า จ้าจ้า
ถ่ายไม่ครบทุกคนนะครับถ่ายไม่ครบนะขออนุญาตด้วยนะครับ
ได้มา เร็วเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้น้องเร็วเอาโทรศัพท์ตั้งโทรศัพท์มา
คุณแม่คนนี้อยู่อเมริกานะคะ พักกัน แม่ขา ค่ะ ให้มีความสุขนะคะแม่ค่ะ
ยื่น
เดี๋ยว จ้าโอเค ได้จะหูได้ไหม
ถ่ายรวมได้เลยนะครับมันจะไม่ทัน
ขอจับ
มีน้องจับมือน้องหน่อย พรุ่งนี้เจอกัน ทางปลอดภัยครับ
ปลอดภัยครับครับผม ไม่แล้วตัวเองจะไม่เอาเร็ว ดักใหม่ดักใหม่ รอที่สุด รอที่สุดเลย รอ
ไม่จับจับ ขอถ่ายรูปก่อนแม่
มองกล้องหน่อย
ไหนอะ ไหนอะ บ้านแล้วเหรอ บ๊ายบายแล้ว
ไปไหน
แล้วก้มแล้วย่อไปแล้ว
วันนี้ FC พื้นที่เยอะ แล้วก็ FC ที่เป็นวัยรุ่นวัยทีนก็มีเยอะด้วย
ใจแล้วเนี่ย อยากมา คนลุกเลย
คนลุกเลย บ๊ายบาย เขาตายแล้วรอด้วยนะ
เขาบอกว่าหนูหล่อมากลูก อ่านเขาบอกว่าหนูหล่อมาก
เร็วหล่อไม่หล่อไม่รู้จักแม่ก่อน
2 กับ 5นะลูก
ยังจิ๊กเลยนะ
หวยอ่ะ หวยอ่ะ
สวยแล้วใช่ไหมสวยแล้ว
สองหน้านะ 2 5แม่ซื้อเจ๊ซื้อ 1 2
ถูกไหม
ไม่ถูกไม่ถูก 1 5
อะไรลูก 2 4แต่มันออก3ตัว
คืนแม่เลย
นี่ไม่ต้องพูดเลย
โอ้โดนเหมือนกัน
ถูก824นะลูก
ถูกเหรอ
น้องไม้อะเลขเล่มใบที่ ต่อไปนี้ไปถึงบ้านเลยได้ไหม จะกัดกันไปขึ้นตังได้เลยลูก
สวัสดีครับ
เหนียวหนึบเลย
เหนียวหนึบรู้จักใครบ้างไม่รู้
ถูกน้องไม้ให้824นะ ถูกไหนข้างล่างถูกข้างล่างเป็นลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่ ไปเลยไปเลย แล้วแรงหน่อย บ๊ายบายเจ้าชายฮ่องเต้ วันนี้เป็นฮ่องเต้นะ นู่นแม่เป็น ผู้สีไทยเฮานู่นเขาบอกว่าจะเอาผู้สีไทยเฮา
ตะหลิวมาหน้าเวทีอะไร
บอกแม่เป็นซูสีไทยเฮา ลูกเป็นฮ่องเต้ สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ยถูกหวยก็ไปคุยน้องไม้ถูกหวยก็ไปคุย
ถูกอะสิ เลยไม่ได้คุยไม่ได้โม้เลย มาสิ
ไม่ยายไปเลยไปเลย ยอมค่ะ
โอเค
โอเคเชื่อ
ทางปลอดภัยครับ
เจอกันไป แต่ว่าตักกันหน้าเวทีอั้นแล้วเนี่ย